เราอาจจะคิดว่าคลองเตยเป็นชุมชนที่แบบเป็นชุมชนแออัดเป็นแบบสลัมของกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าได้เข้ามาสัมผัสตรงนี้จริงๆมันจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างมากที่ยังไม่มีใครรู้ พลอยนะคะ ชาลิสา เตียนโพทอง ตอนนี้เป็นผู้จัดการอยู่โรงแรม The Fig Lobby ค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจโรงแรมเติบโตมาอยู่ในธุรกิจโรงแรม ในธุรกิจคอนโดมิเนียมอะค่ะ ก็รู้สึกว่าโรงแรมเนี่ยมันเป็นเหมือน magical place ที่พอเข้ามาเราได้เจอคนได้ เห็นหลาย ๆ อย่างแปลกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยความตึกเนี้ยมันเป็นตึกเก่าของที่บ้าน 44 ปีแล้ว แล้วก็อยาก renovate เราก็เลยรวม passion ของเรากับจังหวะในการทำงานเข้ามาพร้อมกัน แล้วก็เริ่มเป็นโปรเจกต์โรงแรมตรงนี้ขึ้นมาค่ะ โรงแรม The Fig Lobby Hotel นะคะ ตั้งอยู่ตรงถนนริมทางรถไฟ เป็นซอยเล็กๆ ที่ทะลุไปตลาดคลองเตยอยู่ตรงเส้นพระราม 4 ค่ะ คิดถึงเรื่อง location คลองเตย เราอาจจะคิดว่าคลองเตยเป็นชุมชนที่แบบเป็นชุมชนแออัดถ้าได้เข้ามาสัมผัสตรงนี้จริงๆ มันจะมีเรื่อง art design สีสันในชุมชน หรือว่าความเป็นมิตรของคนในชุมชน แล้วก็โรงแรมแถวนี้ยังไม่ค่อยมี ก็ถือว่าเป็นโรงแรม Art Hotel โรงแรมเดียวในพื้นที่พระราม 4 คลองเตยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ เหมือนเป็น area ใหม่ที่ต่างชาติเริ่มสนใจเข้ามา ในชุมชนเนี้ยมันมีพื้นที่ที่ยังสามารถ develop ได้อีกเยอะ คอนเซปต์ของโรงแรมนะคะ เป็น Design Based Hotel แล้วก็ผสมผสานเรื่องศิลปะ สีเฟอร์นิเจอร์ ดีไซน์ mood board concept ให้เกี่ยวกับ feminine masculine energy หรือเป็นพลังงานที่เราสามารถสัมผัสได้ใน day to day basis อะค่ะ Color มัน sparks joy มัน sparks emotion หลาย ๆ อย่าง ก็เลยเอาสีสันเข้ามา ถ้าเราขึ้นไปมองตรงดาดฟ้าค่ะ มันก็จะเป็นสีสันที่เราเห็นอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว เหมือนแบบ สังกะสีสีเหลือง สังกะสีสีม่วง เราก็เลยอยากเอาสีพวกนี้เข้ามาเพื่อจะได้เป็นสิ่งที่แขกที่เข้ามาเขาจะจดจำของเราได้ โรงแรมของเรานะคะมีทั้งหมด 68 ห้องมี 8 room types นะคะ สื่อถึงพลังงานที่ไม่เหมือนกัน เข้าไปบางห้องอาจจะมีความ feminine มากกว่า มีความ masculine มากกว่า ความ playful มี sensual มีรู้สึก revitalize nature อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรารู้สึกว่า เราอยากให้แขกที่เข้ามาเขารู้สึกแบบสนุก นอกเหนือจากห้องพักเราก็จะมีสปานะคะ มีร้านอาหาร art restaurant มี rooftop sunset เนี่ยจะสวยมากชอบทำงานศิลปะ ก็จะมีปั้นดินเผา art workshop จะมี indoor cycling เป็นปั่นจักรยานภายในร่มเราอยากให้แขกที่เข้ามาพักเรารู้สึกเหมือนว่าอยู่รีสอร์ทไม่ได้อยู่เป็น city hotel ในกรุงเทพ กลุ่มลูกค้าของเรานะคะ ตอนนี้ 90%ก็เป็นต่างชาตินะคะ สนใจในด้านศิลปะ เป็นแบบ millennials young generation 30 ถึงประมาณ 45 ที่เข้ามาพักช่วง weekend เนี่ยค่ะ เราก็จะเริ่มมีแขกคนไทยที่มาทำกิจกรรม มาทำ pottery มาทำ art studio หรือมาทานข้าวพาแบบน้องหมามา staycation อย่างเงี้ยค่ะสำหรับพลอยสิ่งที่ คิดว่าดึงดูดให้คนต่างชาติเข้ามาพักพลอยรู้สึกว่ามันเป็นความแปลกใหม่ โรงแรมส่วนใหญ่ อาจจะไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องศิลปะ หรือว่าดีไซน์ หรือว่าการที่เราสร้าง vibes หรือ energy อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้เป็นสิ่ง core essence ที่โรงแรมเราให้ความสนใจค่ะ คนที่สนใจเข้ามาทำในธุรกิจโรงแรมพลอยคิดว่าสำคัญที่สุดคือต้องมีความชอบในบริการเนาะเพราะมันเป็นธุรกิจที่ให้การใส่ใจให้การดูแลอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ต้องพัฒนา property หรือว่า key ของตัวเองให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้าง competitive แต่เพราะว่ามันก็ rewarding มากๆ เพราะว่าคนที่เราได้เจอ interaction ที่เราได้มีในโรงแรม หรือว่าแบบสถาน experience ต่างๆ ที่เราได้ interact ไม่ใช่แค่แบบพนักงานด้วยกัน แต่ว่าเป็นแบบแขกที่เข้ามาพักอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พอรู้สึกว่ามันคุ้มค่าในการทำ